สวัสดีครับพบกับ FC Mobile เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาพาตะลุยในเรื่องของการแลกเปลี่ยนนะครับว่าแลกยังไงให้มันแบบว่าได้ตัวทองๆนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับ นั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับ มีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ โดยอันนี้ยังเป็นวันแรกอยู่นะครับผมก็นี่คือการอัดวิดีโอเนาะซึ่งก็ตามที่เห็นไปนะครับคือ ตัวเนี้ยแลกไปหมดแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยตรงนี้ก็ค่อนข้างแพงนะครับนักเตะ TOTY แบบอะไรเยอะมากนะครับ ตรงนี้มันเป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งนะที่เอาไว้ให้คนที่แบบมีอะไรเยอะนะครับเนี่ยเขาใช้ตัว 70 บวกนะครับแค่ 11 ตัวเท่านั้นเองครับซึ่งในอะไร ในคลังในสต็อกเนี่ยมีอะไรค่อนข้างเยอะมากๆนะครับในตัว 70 เนี่ยวันนี้ก็เลยจะมาแลกสัก 20 ชุดแล้วกันนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ ไม่ต้องอะไรมากนะครับ ก็เลือกไปเลยนะครับผม นะครับ อ่ะครบแล้วนะครับเอ๊ะจริงๆมันมีเพิ่มด่วนนี่เนาะโอเคมีเพิ่มด่วนด้วยครับ อันนี้คือชุดแรกนะครับผม ไปลุยกันเลย นะถือว่าเป็นการแบบล้างสต็อกไปด้วยนะครับ2แสงเหมือนเดิมนะครับ 1 2ไปครับผม แพ็คแรกของเราก็วอล์กซะแล้วอุ้ยลักเตะดีวอลนะครับผมบาซิล โอ้โห รู้เลยใครวะ โอ้โหมาตินารีนะครับผม2 ล้าน2 ล้านอ่ะถือว่าเป็นการ clearing นะครับเคลียร์สต็อกนะครับก็2 ล้านก็โอเคนะ2 ล้านก็ไม่แย่นะครับผมอ่ะเริ่มนะครับผม มา ชุดที่2นะครับผม2แสงเหมือนเดิมชุดที่2ไป2แสงเหมือนเดิมโอ้โหวอล์ก วอล์กมา2ครั้งแล้ว เอาว่ะ เอาว่ะรอยคีนแน่ๆเลยเอาไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว <laughs> เอ้ยเคซีเย่เท่าไหร่เนี่ยขอดูราคานี่800,000ก็ได้อยู่นะ รวมๆก็ประมาณเกือบล้านนะครับ ถือว่าเป็นการ ล้างสต็อกนะครับคือในคลังมีของเยอะมากนะครับผมอ่ะแพ็คที่3ครับ แพ็คที่3ดูซิ มา2แสงเหมือนเดิมครับ1ครับผม สำหรับใครที่แบบว่ามีอะไรเยอะนะครับแล้วไม่ได้เคลียร์ของพี่มีเป็นพันนะครับก็เลยเอ้ยทำ EP แบบคอนเทนต์นี้ดีกว่าว่ะอ้าวมาอย่างนี้ ก็ไม่สวยสิพี่ เป็นการเคลียร์ที่ขาดทุนรอบนี้ขาดทุนนะครับผม มาแพ็คที่4ครับผม รอบที่4ของเรานะฮะ2แสงเหมือนเดิม1ครับ มันจะเดินแบบนักเตะ TOTY ได้ป่าวะ ยังไม่มาเลยนะนักเตะ TOTY เนี่ยยังไม่มาเลยนะ ป๊าบหน่อยสิโอ้โห แบกับใครเนี่ยแบกับกำกำเหลือเกิน โอเค ถือว่าเป็นการเคลียร์อะไรไปในตัวนะครับผม มา เซตที่5 2แสงเหมือนเดิม1และ สลอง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 มา วอล์กหน่อยเถอะโอ้ไม่วอล์กเลยว่ะเฮ้ย เอเลียสกับใครอ่ะ เริ่มจะเกลือแล้วนะทุกคน ความเกลือเริ่มมาเยือนแล้วนะผม มา แพ็คที่6ลุงนี้เอานักเตะไปขายสักก็ดี <laughs> การันตีอยู่ที่ประมาณรอบละ500,000อยู่นะ11ตัวเนี่ย ถ้าเปิดมาแบบนี้200,000 200,000อย่างเงี้ยมันก็ขาดทุนนะเนี่ย เอาโม่ ก็ขาดทุนอยู่ ใส่กันคอปนะครับผม มาแพ็คที่7นะฮะ ไป แพ็คที่7ยังไม่เข็ด1และ2มาหน่อยสิวอล์กเถอะ ยังเป็นนักเตะเก่าอยู่ให้บราซิล LM ใครวะแอดมาดริด โอ้ใครวะเนี่ยลีโน่ <laughs> รีโน่300,000 300,000กว่า300,000กว่า ออกได้ทุกทางจริงๆออกได้ทุกเวของแท้ อันนี้คือแพ็คที่8แล้วนะครับทุกคนครับเราจะเปิดไป20แพ็คนะฮะ ดูว่าใน20แพ็คนี่มันจะมีแบบ TOTY มาหรือเปล่า มาเลยดิ แหมไม่ใช่ว่ะ เอ้ยฝรั่งเศส LB เตโอเฮ้ยเตโอ
สวัสดีครับ
เท่าไหร่500,000อยู่500,000อยู่ถือว่าอันนี้ไม่ขาดทุนนะฮะไม่ขาดทุนแต่ก็ไม่ได้กำไรนะ โอเคแพ็คที่9แพ็คที่9แพ็คที่9 walk หน่อยลูก walk หน่อยสิลูกแพ็คที่9เนี่ย มา1แล้ว 2มาTOT อยู่ UCL เฉยเลย OCB ว่ะ ใครวะ เปเป้เหรอ ไม่ใช่ ฟอนเต้ว่ะ รวมๆกันก็400,000ก็ยังขาดทุนอยู่นะ ยังขาดทุนอยู่ฮะแพ็คที่10มา แพ็คที่10ครึ่งทางละครึ่งทางละ1ครับผม1ละ2หน่อยสิ2มาหน่อยไม่ได้เลย ขายบ้างโอคูโบอาคาราบี้ มา11ฮะ11 11หน่อย โอ้ นักเตะค้าเวอร์ชั่นคูณ2นี่มันแบบ ไว้ใจลำบากเหมือนกันนะเนี่ย อย่างว่านะมันเริ่ม80นะครับผม จะไปที่91 7เนี่ยมันก็ลำบากใจอยู่นะ มันต้องแรงจริงๆครับ เอาว่าเอ็นคิเทีย กับใครชาอู ยังขาดทุนอยู่นะฮะ หลังๆเริ่มจะขาดทุนแล้วนะผม <laughs> หลังๆเริ่มจะขาดทุนแล้วนะอันนี้แพ็คที่12นะครับ1และ2มา โอ้ยรีวอลอีกแล้วเหรอ สเปน CM ปารีสใครวะ โอ้เฮ้ยแต่ว่า88นะครับทุกคนฟาเบียนลุยส์88ล้านเอ็ดอยู่ล้านเอ็ดอยู่แต่น่าจะตัวนี้น่าจะ ราคา999นะนักเตะ99มา โอเคได้ล้านหนึ่งมา มาเฉลี่ยกันไป แพ็คที่13ครับเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ13 13 13มา1และ2มา ไม่วอลครับผม ฮะ โอ้ขาดทุนย่อยยับเลยแพ็ค13แพ็ค14แพ็ค14มาแพ็ค14เอา แพ็ค14 1แพ็ค14 2มา ไม่มาผม โอ้ไม่มี TOTY เลยว่ะเฮ้ย เปิดมา14แพ็คไม่มี TY ในตรงนี้เลยนะทุกคน คุณหลอกดาว คุณหลอกดาว แพ็ค15อะ แพ็ค15ครับ ไป แพ็ค15นะครับผม คุณหลอกดาว มาสิ ส่องแสงหน่อย มา โอ้โหค่าเวอร์ชั่นเกิน ไม่มี TY สักตัว ค่ายังไงของมันวะเนี่ย ไม่มี TY สักตัวครับผม เฮ้ย มันมี TY ในแพ็คนี้ปะวะ 16 ครับ 16 โอ้ มันค่าเวอร์ชั่นจริงๆว่ะ คือมันปก TOTY ก็จริงนะ แต่มันไม่มีนักเตะ TY ในแพ็คนี้นะครับผม โอ้ย มันจะได้ 97 ยังไงวะเนี่ย คิดอยู่ คิดสภาพไม่ออกเลย มันจะออก 97 ยังไง 16 มา โอ้โห ส่วนใหญ่เกลือนะ ต้องบอกเลยว่าอย่าไปคิดอะไรมากในแพ็คนี้นะครับผม คือถือว่าแบบถ้าใครมีของในสต็อกนะครับ ก็ถือว่าเคลียร์ของไปนะ อย่าไปคิดอะไรมากนะครับ ว่ามันจะออกของดีให้นะ <laughs> แพ็คที่ 17 นะครับผม 17 แล้ว มาหน่อยดิ วอล์กคือ โอ้โห ไม่วอล์กเลยวะ สุดจัดประหลัดบอกของแท้ นี่ถ้าเราแบบไม่มีอะไรนักเตะ นี่คงจะแบบเครียดอยู่นะนี่ คือมันมีอะไรเยอะมากจนแบบว่าต้องเคลียร์นิดนึงนะ แพ็คนี้ก็น่าจะเคลียร์ได้นะครับ แพ็คที่ 18 นะครับ แพ็คที่ 18 แล้วนะ มี TOTY ไหม ไม่มีเลยนะครับผม ไม่มีเลย มาหน่อยดี สำหรับน้องๆคนไหนที่เป็นสมาชิกต่อจากนี้ไปนะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ แล้วก็ชอบในเรื่องของการเก็งกำไรนะครับผม ซึ่งโดยปกติพี่จะมีคลิปเก็งกำไรดีๆให้ทุกๆสัปดาห์นะครับ ในส่วนของน้องชายที่น่ารักนะครับ แต่ต่อจากนี้ไปครับ จะมีสมาชิกแค่ระดับเดียวนะครับ ซึ่งก็ลดลงมาให้อยู่ที่เดือนละ 50 บาทนะครับผม ซึ่งหลายๆคนนะครับ เก็งกำไรได้ดีมากๆเลยนะครับ บางคนแบบเป็นร้อยล้านนะครับ เนาะก็มีคลิปให้ทุกสัปดาห์นะครับ รับรองว่าไม่หลงป่าแน่นอนในเรื่องของการหาเงินหากำไรนะครับ เพื่อที่เราจะเอามาทำทีมของเราให้มันเติบโตยิ่งๆขึ้นไปนะครับผม แค่สมัครสมาชิกครับ ก็ได้สิทธิพิเศษแล้วนะครับ เจอกันครับผม คะเวอร์ชั่นยังไงเนี่ย เอาวะ เฮ้ย โมดิต โมดิต เชดโด โมดิตว่ะ ว้าว วู้ฮู้21 ล้านโย ขายได้นะผม หวานเจี๊ยบ เดี๋ยวขอแคปนิดนึงนะ ขอแคปก่อน แคปตรงไหนวะเนี่ย โอ้ก็ใช่ อ่ะ โอเค นี่ไง คนล้อไม่ท้อนะผม เอาวะ19 19 ทุกคน มันต้องมีออกบ้างเหรอวะ TOTY เนี่ย แพ็คที่ 19 นะครับผม มามันมีอยู่ในนี้แหละแต่ว่า ดวงต้องดี มา มีกำลังใจมาอีกแล้วแหมไม่ใช่ว่ะ เฮ้ย โอ้เดียวยองไม่ใช่แล้ว ที่ฟัก ไวนาดุมครับผม19 19ไวนาดุม ไม่เป็นไรครับได้กำไรละถือว่าโมดิตนี้ได้กำไรสุดๆแล้วนะ ได้กำไรละนะครับแพ็คสุดท้ายที่20นะครับ ไม่แน่อาจจะมีเบิ้ลให้อีก5แพ็คแล้วกันนะโมดิตมาเฉยว่ะเฮ้ย ว่ะ หวานเจี๊ยบแล้วว่ะเฮ้ย เอาว่ะเอาเรื่องเอาเรื่อง ต่ออีก5แพ็คดีไหมเพราะว่านักอะไรของเรายังเยอะอยู่นะครับ แพ็คที่20นะครับผมโรยเกลือ200,000มาต่ออีก5แพ็คแล้วกันนะครับผม แม่ แพ็คที่21นะฮะ แพ็คที่21นะมีแพ็คที่18นะครับออกมาค่อนข้างดีนะครับ ลองดูต่ออีกสัก5แพ็คสิ มา เดวี่กับใคร อ๋อโอเค21นะครับผม22มา แพ็คที่22เอาเรื่องเอาเรื่องโอ้โหโมดิตมาก็ดีใจแล้วครับ เมื่อกี้นี้ถือว่าเคลียร์อะไรตัวเองไปนะ มา ไม่ได้เลย ทินิตี้โอเค23นะครับผม แพ็คที่23มา ไป1 1แสง2แสงมา UCL โอ้ยไปไหนวะเนี่ย คุ้นๆอยู่นะคิดไม่ออกเหมือนกัน อ่าฮะ500,000 700,000อันนี้โอเคนะครับ23กำไรอยู่แต่ เฉลี่ยก็ยังได้กำไรอยู่ครับแพ็คที่24ครับผม24 24คืออะไรเยอะมากจริงๆนะครับใครที่มีอะไรแนะนำว่าแบบลองมาสุ่มดูนะขายก็ได้นะครับแต่ว่าสุ่มก็ได้ลุ้นดีนะครับ ไม่ได้เลยว่ะ24 24ขาดทุนเนี่ย มาแพ็คที่25นะครับผม มา นี่ต่อไปที่30เลยดีวะ โมดิตมามันแบบมีใจนิดๆนะครับผมใจมันชื้นๆหน่อย ใจมันชื้นๆหน่อยครับผม ใจมันชื้นๆหน่อยไม่มาว่ะ25ไม่มา อ่าฮะต่อไปฮะ30เถอะอ่ะไป25ละ26ครับผม30แพ็คนะครับผม 26 26 26 26มา26ไม่มีตัววอล์กเลย ซาโอ้โห โคตรเกลือ27อ่ะ27แหมน่าจะวอล์กสัก97ไปเลยนะทุกคน27นะครับ27มาเอาหน่อยเอาหน่อย ไม่วอล์กโอ้โห ไม่วอล์กไม่วอล์ก28 28อ่ะ28อะไรวะเนี่ย28มาหน่อยสิ28เลข8เลขมงคลนะครับผมเลขมงคลว่าแล้วเชียวเฮ้ย เอาวะนอร์เวย์ LB ใครวะ โอ้โห โอ้แทบจำไม่ได้เลยเซ่เฉยวะ600,000เอาได้อยู่600,000ก็โอเค อันนี้ถือว่าไม่แย่ไม่แย่เลข8เลขมงคล เลข29 29มา ไม่ขาดทุนนะ29เมื่อกี้28เมื่อกี้ไม่ขาดทุน โอเคโอเค เกลี่ยกันไป1แล้ว2มา วอล์กไหมไม่วอล์กเลย ใครบ้างวะเนี่ย400,000สุดท้ายครับทุกคนครับสุดท้าย30ของแท้แล้วนะ ของแท้แน่นอน30ครับผม3แสงแล้วกัน30 3แสง 1 2 2แล้ว3มา walk walk โอ้ ไม่ walk ว่ะ ประมาณนี้ครับทุกคน นะ ก็สามารถแลกได้เรื่อยๆนะครับผมใครมีอะไรก็มาแลกก็ได้นะ ประมาณตรงนี้ครับนักเตะตรงนี้ขายได้เดี๋ยวเราไปดู กันว่าขายได้จริงหรือเปล่าพี่นะครับ ขายได้จริงนี่ไงเดี๋ยวเราไปดูกัน92อยู่ไหนนี่ไง นี่ไงครับผม ขายได้ของแท้แน่นอนนะครับนี่ตรงนี้เลยครับผม ประมาณนี้ครับผมถ้าใครถูกใจหรือว่าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับในคลิปนี้นะครับผมพยายามเปิดให้แล้วนะครับผมในแลกเปลี่ยนนะครับใครที่มีอะไรก็ลองเปิดดูนะครับตรงนี้ใช้อะไรน้อยมากนะครับ70บวกนะครับ11ตัวแค่นั้นเองครับผมเจอกันอยู่ที่นะครับสวัสดีครับ หลังจากที่เราเปิดแพ็คนี้ออกไปอีกนิดนึงนะครับผมหลังจากที่ปิดไปนะครับผมก็ได้โรนัลโดออกมาอีกนะครับเมื่อกี้นี้ครับตามที่เห็นไปนะครับก็ขายไปที่172ล้านนะครับหวานเจี๊ยบครับผม